มือปราบสัมภเวสี
น้องมีอาการแบบนี้ไหม พอพอเข้ามาวันแล้วเนี่ยก็จะเป็น
จุดนี้คือ
ตรงนี้มันมันมีอะไรอะพี่ผมพอเข้าใจไหม บริเวณเนี้ย
บริเวณ แต่มันตรงข้ามกับ มี มีเขาทำอะไร รู้อยู่แต่พูดไม่ได้
โอเคโอเค คืนนี้ถ้าถ้าพี่จ่ายผมช่วยนะ พี่เอากระจกแปดเหลี่ยมเมื่อกี้เห็นกระจกแปดเหลี่ยมตอนเนี้ย เอออยู่นะฮะ ตอนนี้ครับ เอาออกมาพี่ แล้วเอาเอามาติดจั่วบ้านพี่แถนะครับ
จากนั้น
ติดจั่วตรงนี้ตรงนี้
ก็ให้นำกระจกแปดเหลี่ยม
ต้องให้ไข่ปีนติดนี่เลย
ไปติดที่จั่วบ้านทันที
ไม่ได้ติดแกะออก
ได้ได้มีตะปูฮะตอกอันนี้ครับ
เอามาเลยเลย
ตอนนี้ครับ
ตรงนี้เลย สบายใจ
เอ่อพี่ผมขอทดลองน้องอันนี้
หลังจากที่หมอปลาบอกให้ชาวบ้าน
น้องเดิน
ช่วยกันนำกระจกแปดเหลี่ยมไปติดที่จั่วบ้าน
พอน้องไปมีอาการ
ก็ได้ให้คุณกวางเดินมายังจุดที่เธอเคยมีอาการครับ
อ่ะลองเดินไปเนี่ย
ตัวเองไม่มีแรงอ่ะ
เมื่อคุณกวางเดินมายืนอยู่หน้าบันได เธอก็เริ่มไม่มีแรงครับ
พี่ตามลังน้องเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเดินเดินลงมาเลยครับ ผมจะเช็คดูครับ เดินรอบ พี่พี่ตามมาก็วาง ลองให้นั่งตรงนี้เลยครับนั่งบริเวณเนี้ย นั่งหนาบันไดก่อนเลยครับ
หมอปลาให้คุณกวางนั่งตรงหน้าบันไดแล้วสอบถามอาการ
ตอนนี้อาการเป็นไงครับ
ไม่มีแรงก่อน เวลาเราเหมือนตัวเราไม่มี แบบเดี๋ยวนี้ว่าอาการมันไม่ค่อยเกร็งเหมือนเมื่อก่อนนะคะแรกๆสี่ห้าเดือนหลังนี่แบบเล่นแบบกดหน้าเป็นแผลอะไรมีหมดเลย แม่แบบไม่ค่อยชักเหมือนเมื่อก่อน คือแบบเวลาเป็นก็วูบตึบไปเลย บางทีแบบเคยมีอาการเสียวสันหลังกลัวนู่นนี่ก็ไม่มีค่ะคือแบบเป็นตึบไปเลย บางทีก็สู้
สู้ยังไงครับ
คือแบบเหมือนแบบ เวลาแบบอาบน้ำมนต์หรือแบบใครท่องคาถาอะไรมาเงี้ยนั่งสวดมนต์อยู่ดีๆเงี้ยค่ะก็ตึงหงายท้องไปเลย
อ่ะหนูลองตั้งนะโมสามจบเลย หมอจะลองดูก่อนครับว่าอยู่ตรงเนี้ยที่ว่าหนูว่าหนูไม่มีอาการอ่ะ
ตั้งว่าอะไรนะคะ
ก็นะโมสามจบอ่ะ
นะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เป็นไงไหมครับ
มันยังไงคะมือไม้เริ่มสั่นแบบเหมือนเป็น
อ่ะหนูสวดไปเลยสวดบทไหนก็ได้บทสวดบทสวดมนต์เนี้ย
สวดติดติดดา ไม่ได้ค่ะเนี่ยจะสู้นะคะ
อ่ะสวดอะไรสวดอะไรครับสวดอะไรครับ
คุณกวางเริ่มมีอาการที่แย่ลงแล้วครับ
อะไรไม่ออกอะค่ะ
มันเป็นยังไงครับตอนเนี้ย
มันจะเริ่มกินสั่นพูดไม่ค่อยได้ค่ะ แบบเหมือนจะไม่ได้
คอเสื้อในคอเสื้อ เสื้อ
เสือ
อ่ะหนูนั่งในในเสื้อเลยในในในหนูหันหน้าเข้าหามหาบันบันไดเนี่ย ขอโทษอ่ะ ตอนนี้คือเริ่มแย่แล้วใช่ไหม อ่ะนั่งหันหน้าบันไดแล้วสวดหมดเลยครับ
หมอปลาให้คุณกวางนั่งหันหน้าเข้าหาบันไดแล้วสวดมนต์
สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ
พ่อเป็นราคาได้
สัมสังฆังสรณังคัจฉามิ สวดไม่ออก
สวดสวดจนปลามันไม่มีเสียงครับ พี่ช้างงั้นอ่ะช่วงเนี้ยหลอเขาติดอ่ะพี่เอาไส้สิ้นไม่โยงรอบทีพี่ก่อนนะฮะ
จากนั้นก็บอกให้คุณพร ช่วยนำสายสิญจน์ไปโยงรอบๆบริเวณบ้าน คนในบ้านและทีมงานช่วยกันเตรียมของเพื่อทำพิธีครับ เมื่อเตรียมของทำพิธีเสร็จหมอปลาก็เริ่มทำพิธีครับ
มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะยะคะขันธพนาคาติตันตาสันติเกยังมุนิโรปัตนังสาธุวเมสุนันตุธรรมสวนการโรพระศรีอริยไมตรีพระมหาฤาษีทั้งร้อยแปดตนพระนางสิริพระมายาอันเป็นพระพุทธมารดาแห่งพระพุทธองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมัจจุราชมัจจุราชเจ้าเจ้าอยู่พระบาทสมเด็จพระปรมินทร เด็ดขาดครับเด็ดขาด
หลังจากที่หมอปลาใช้มือสัมผัสไปที่ศีรษะคุณกวาง เธอก็เริ่มมีอาการแล้วครับ
ให้มันโรยรอบดูก่อน ให้เอาข้าวที่โรยรอบมัน เป็นแข็งแข็งตัว จับนั่งจับนั่งครับ
หมอปลาให้คนในบ้านช่วยนำข้าวสารไปโปรยรอบๆบ้าน หมอปลาให้คุณสำลีช่วยพยุงคุณกวางขึ้น แต่ไม่สามารถทำคนเดียวได้เพราะตอนนี้ตัวของเธอหนักมาก จึงต้องให้ทีมงานช่วยพยุงเธอขึ้นมาอีกแรงครับ
ให้นั่งให้นั่งนะ
ดูเหมือนว่าคุณกวางจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลยครับ หมอปลา นำน้ำมนต์รดไปที่ศีรษะของคุณกวาง จากนั้นก็นำไปประพรมตรงบริเวณบันไดครับ
ขึ้นขึ้นเลย ไม่แบบไหนแล้ว จะอาปาก บีบจมูกอะ จับเดี๋ยวเปิด ลงใส่ เดี๋ยว
ดูท่าแล้วอาการของคุณกวางจะแย่ลงกว่าเดิมครับ
แล้ว ไม่ยอมแล้ว ไม่ยอมแล้ว
ไอ้ช่วยจับขาเขาจับตัวเลย
มาลีให้แกช่วยมาลี
จิก
จับขาตั้ง ไม่ยอม
เออจูนเอานะมันก็
คนในบ้านช่วยกันพยุงตัวคุณกวางออกไปพัก และให้ทีมงานช่วยกันพรมน้ำมนต์ทั่วบริเวณบ้าน เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีครับ
นั่ง มันไม่เป็นไรแล้วเห็นเรามีเรามีสติแล้ว แป๊บหนึ่งนั่งเลย
ไปที่สุข
เอ่อ ประมาณสองถึงสามวันน่ะเราจะอ่อนเพลีย แล้ว พี่ก็ไปปั๊บ ประตูที่มันตรงกับบันได เมื่อกี้กระจกไอ้ตรงที่มันแข็งนะมันจบแล้วทีเนี้ย มันก็จะปกติแล้วหนูก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตคนปกติได้ อาการที่ว่าเป็นอยู่ว่าทีนี้เราสามารถ ใช้ชีวิตคนคนปกติได้ เราเอ่อขอโทษนะ เราเจ็บป่วยไปเนี่ยเราต้องหาวิธีการรักษา อย่าไปเชื่อคนที่เขาว่าตนต้อว่าคนนั่นเป็นแบบนี้คนนี้แบบนี้อย่าให้ราคาตรงเนี้ยถ้าเรายังให้ราคาพวกนี้อยู่อะ ชีวิตเราอะก็ไม่ได้ทำการรักษาหรอกเราอะจะมีแต่คำว่าโกรธแค้นกันมาฟ้าที่จะรักษา เราต้องแก้ให้มันตรงจุดปัญหาใช่ไหม มันไม่มันไม่มีอะไรหรอก ทุกอย่างมันแก้ไขได้หมด แต่เราอย่าให้ราคากับสิ่งตรงนั้นพอถ้าคือเราให้ราคามันอีกอยู่เนี่ย ทำให้ชีวิตเราอะไม่มีค่าตามไปด้วย เราต้องทำชีวิตให้เราอะมีค่ามากกว่านี้ เข้าใจไหมครับมันไม่มีอะไรแล้วครับมันก็ปกติแล้ว อย่าคิดมากไม่มีอะไรแล้ว ครอบครัวเนี่ยเขาเคยพาลูกสาวเขาเนี่ยไปรักษาที่เพชรบุรีมาทีเนี้ยพอเขากลับมาบ้านเนี่ย ลูกสาวเนี่ย ก็ยังไม่หาย และผมก็แนะนำว่าให้ทำพิธีต่างๆมาแล้วแต่ไปครั้งหนึ่งก็ไม่หายผมก็เลยต้องเดินทางมาบ้านเขาณวันเนี้ยว่าความจริงแล้วว่าไอ้ต้นทรายไปเหกที่ทำให้ครอบครัวของเขาเนี่ย เกิดปัญหากับคนในครอบครัวเนี่ยเกิดจากอะไรประตูเข้าบ้านเนี่ยมาตรงกับบันได ฮวงจุ้ยของบ้านที่ว่าวางผิดตำแหน่งก็ทำให้สิ่งที่เราคาดไม่คิดนะสิ่งที่เหนือธรรมชาติเนี่ย มันก็จะทำให้คนในครอบครัวแล้วเราเจอปัญหาคือมาแก้ไขคือมาอธิบายให้เขาฟังว่าสิ่งที่เขาคิดว่า ลูกเขาป่วยเนี่ย ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด เขาอาจจะเชื่อคนรอบข้างหรืออาจจะเชื่อพวกหมอดูแต่สิ่งที่เขาเชื่อมาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผิดคือไปให้ราคากะของต้นหมากฟ้า ที่แทนที่จะ เอาเวลาตรงเนี้ยไปศึกษาว่ามันเกิดจากอะไรในตัวของน้องเนี่ยเขามีวิญญาณจริงแต่ที่ผมบอกแหละครับวิญญาณเซาเบซีเนี่ยมันเกิดจากทิศทางของบ้านที่ว่าวางผิดตำแหน่ง มันถึงทำให้ครอบครัวเนี่ยเจอสภาวะปัญหาตอนที่ทำพิธีเนี่ย เขาพยายามที่จะควบคุมตัวเองแต่เขาไม่สามารถควบคุมได้เพราะอีกจิตหนึ่งเขาคิดว่าเมื่อเขาอยู่ตรงที่ทำให้เขาป่วยเนี่ยเมื่อมายืน ตรงกลาวตรงที่ป่วยเนี่ย ก็ทำให้ตรงเขาได้ป่วย ไอ้ความคิดตรงเนี้ยมันก็สำคัญด้วยที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยครับและอยากจะฝากว่า ของที่ไม่มีคุณค่า อย่าตีให้มีราคาเพราะจะทำให้คนที่ตีมีราคาจะกลายไปเป็นคนไม่มีค่าขอฝากไว้นะครับ
รู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเอง แต่ไม่มีแรงค่ะ
ตอนที่ทำพิธีตอนนั้นเราจำอะไรได้บ้างไหม
ไม่ได้ค่ะ
ตอนนั้นขาดสติไอยตอนที่สติหายตอนนั้นเกิดขึ้นตอนไหนครับ
อืม ไม่รู้ค่ะ คือตอนนี้แบบจำอะไรไม่ได้
แล้วพอหลังจากที่เราได้สติเสร็จปุ๊บ ความรู้สึกแรกตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
แบบ ไม่มีแรงพูด ขยับตัวเนื้อตัวไม่ได้ มัน มันบอกอะไรไม่ได้ค่ะ เกร็งมือไม้มันแบบ ค่อยๆคลายไป
ตอนนี้นะครับ
ตอนนี้พอแบบเริ่มรู้สึกตัวค่ะ
ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น เราอาจมองว่าเป็นสิ่งที่หนักจนเรารับไม่ได้ บางรายอาจคิดสั้น ทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ เพียงแค่เราลองย้อนกลับไปที่ต้นตอของมัน แล้วค่อยๆหาทางแก้ไข หรือไม่เช่นนั้นก็ลองปรึกษาคนในครอบครัว เพราะเราอาจได้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์เพื่อช่วยเหลือและนำไปแก้ไขได้ครับ สำหรับคุณผู้ชมที่พบกับเรื่องราวลึกลับหรือเชื่อว่าถูกคุกคามจากฝีมือของภูตผีสิ่งเหนือธรรมชาติรายการมือปราบสัมภเวสีอาจจะเป็นอีกทางเลือกที่ช่วยคุณได้สามารถติดต่อรายการได้ตามช่องทางต่อไปนี้เลยครับ พิเศษสำหรับแฟนรายการมือปราบสัมภเวสีร่วมกิจกรรมลุ้นรับของที่ระลึกจากทางรายการ กติกาเพียงเขียนจดหมายระบุข้อคิดพร้อมระบุชื่อตอนที่ได้รับชมจากรายการมาตามที่อยู่ต่อไปนี้ หรือโพสต์มาทาง เฟซบุ๊ก รายการมือปราบสัมภเวสีข้อคิดที่โดนใจทีมงานจะได้รับของที่ระลึกสัปดาห์ละสองรางวัล ติดตามการประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัลได้ทุกวันจันทร์ทาง เฟซบุ๊ก รายการมือปราบสัมภเวสี ปลูกบ้านใกล้โค้งอาถรรพ์ ผีตายโหงเข้าร่างไม่ซ้ำหน้า ครอบงำชีวิตผีสั่งต้องทำตาม